สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ ROSÉ และก็ APT อาพัจเพลงของ ROSÉ ที่ปังเกินต้านตอนนี้ยังคงฮิตอย่างต่อเนื่องกระแสยังคงแรงดีไม่มีตกไม่มีแผ่วเลยจริงๆ ล่าสุดตอนนี้นะครับเขาได้มีการอัปเดตมาสำหรับยอดวิวของ เอ็ม วี APT ROSÉ with Bruno Mars ซึ่งล่าสุดเลยเนี่ยยอดวิวกำลังจะแตะหลัก สองพัน ล้านแล้ว อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า billion views ในตอนนี้นั่นเองนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านตีกลมๆ เหลืออีกเพียงแค่ หนึ่งร้อย ล้านวิว เราก็จะได้ฉลอง APT สองพัน ล้าน ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในฐานะของศิลปินเดี่ยว ROSÉ ปล่อยเพลงนี้มาเป็นเพลงแรก แล้วก็ได้ร่วมงานกับศิลปินดังระดับโลกเลยอย่าง Bruno Mars สองคนรวมพลังกันส่ง APT ให้ปังทะลุโลกนะครับ ชาร์ตยังคงแรงไม่มีตกไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอินเตอร์หรือว่าที่ไหนก็ตาม กระแสด้านเพลงยังได้รับการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเพลงเนี่ยจะปล่อยมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตาม ยอดวิวขึ้นอย่างเสถียรแล้วก็ขึ้นอย่างเร็วเลยด้วย ตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า พันล้านไปแล้ว ยอดกดไลค์ก็ สิบหก ล้าน กำลังจะมุ่งสู่หลัก ยี่สิบ ล้านไลค์ นี่คือความปังของเพลง APT ความเลิศของ ROSÉ กับ Bruno Mars ที่เขาเสิร์ฟกันนะครับ ใครเนี่ยที่ยังคงอาพัเจออาพัเจอวนอยู่ในหัว ไม่หายไปไหนยังคงร้องอยู่ คอมเมนต์มากันหน่อยใครที่ดู เอ็ม วี ทุกวันก็มาบอกกันได้ ส่วนใครที่ชอบการ stream นะครับ stream APT ของ ROSÉ กันบ่อยไหม ฟังแล้วก็โยกตามเต้นตามกันบ่อยหรือเปล่า คอมเมนต์มากันได้เลย แล้วมารอฉลอง APT สองพัน ล้านวิว ROSÉ รู้ Bruno Mars รู้จะต้องดีใจมากแน่นอนนะครับ อีกไม่นานเราเชื่อว่าได้ฉลองแน่ๆ เผลอๆเนี่ยอาจจะภายในสิ้นเดือนนี้ก็ได้ สองพัน ล้านไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว